ครับผมก็กลับมาพบกับการเรียนรู้วิธีการอ่านภาษาเกาหลีในเทปที่สองกันอีกแล้วนะครับ ในหน่วยที่สองนะครับ หรือว่าหัวข้อที่สองที่เราจะเรียนกันเนี่ย เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของยองฮวานะครับอ่ะยองฮวาแปลว่าอะไรจำได้ไหมเอ่ย ยองฮวาแปลว่าหนังหรือ ภาพยนตร์ใช่ไหมครับ คำศัพท์ที่เราเคยเรียนในเล่มกันไปเนี่ยนะครับ มันก็จะมีคำศัพท์ที่เป็นคำว่ายองฮวากวันหรือว่าขึกจังจำได้ไหมเอ่ย อ่า เจ้าสองคำนี้แปลว่าโรง ภาพยนตร์นะครับ ในหน่วยนี้นะครับก็มาดูรูปภาพกันเลยนะฮะสองรูปแรกนะครับ รูปแรกเนี่ยก็จะเป็นรูปเหมือนเขานั่งดูอยู่ในโรงหนังใช่ไหม แล้วก็เป็นรูปเอ่อหน้าจอของโรงหนังนะฮะกำลัง เอ่อเหมือนเขาเรียกว่าฉายหนังเรื่องภูซันแฮงนะครับภูซันแฮงคืออะไรนะครับ นึกภาพไม่ออกนะครับ ก็ พูดง่ายๆ ถ้าทุกคนเข้าใจเป็นภาษาไทยก็คือเอ่อซอมบี้หนังซอมบี้บนรถด่วน รถด่วนรถไฟอะครับ ที่ชื่อว่า Train to Busan นะใช่ไหมเป็นหนังซอมบี้ที่เป็นผีดิบวิ่งไล่อยู่บนรถไฟ เค ที เอ็กซ์ นะครับนั่นก็คือเรื่องของภูซันแฮงนั่นเองนะชื่อภาษาเกาหลีเขาจะเรียกนี้นะครับเสร็จรูปด้านขวาเนี่ย ก็จะเป็นผู้กำกับนะครับซึ่งผู้กำกับก็ทำหนังสายแอนิเมชันนะครับประกอบไปด้วยสองเรื่องคือเรื่องด้านซ้ายนะเทจีเอวังนะครับกับไซบีนะครับอันนี้ขออนุญาตไม่แปลแล้วกันเนาะมันเป็นชื่อหนัง นะครับ ข้ามมาดูรูปที่สามนะครับรูปที่สามมารูปที่สี่นะรูปที่สามมีคำศัพท์คำหนึ่งก็คำว่าเชมีเกตะนะเชมิเกตะแปลว่าสนุกจังเลยนะครับ สนุกจริงๆนะครับมาจากคำว่าเช มี อิตะนะครับที่แปลว่าสนุก เอามารวมกันนะเชมีอิตนะมีอิตรวมกันมันก็เลยกลายเป็นคำว่ามิดนะอ่ารวมกันเป็นเชมิเกตะนะครับ เกตเนี่ยมันเป็นไวยากรณ์นะครับแปลว่าจะนะครับใช้พูดถึงเรื่องคาดเดานะคาดเดาหรือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะแต่อันนี้เหมือนเขากำลังดูอยู่แต่หนังมันยังไม่จบใช่ไหมเขาก็น่าจะคาดเดาหรือพูดไปเปรยออกมาว่าเออเรื่องนี้มันน่าจะสนุกจริงๆด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายขวามือนะหมูมันน่าเป็นผีเลยนะครับแล้วก็มีคำว่าเอื้อกนะครับเอื้อกเนี่ยมันเป็นเสียงแบบเหมือนคล้ายๆคำอุทานนะครับเราจะแปลเป็นภาษาไทยว่าว้ายก็ได้นะอุ้ยก็ได้นะครับไม่มีความหมายนะเหมือนแบบอยู่ดีๆแล้วก็อุทานออกมานะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะฮะ เรื่องสั้นของเขานะครับ เขาให้มานี่ผมแยกมาเป็นประโยคประโยคให้เลยนะครับ มาดูประโยคที่หนึ่งนะครับ บอกว่ายองฮวานะครับ แล้วก็เครื่องหมายนะ เครื่องหมายข้างบนไอ้ตรงนี้เนี่ย ถ้าในข้อสอบทุกคนเจอเนี่ยให้รู้เลยมันเป็นชื่อเฉพาะนะฮะ กำหนดว่าเป็นพวกชื่อหนังนะครับ ชื่อหนังสือ เอ่อ ชื่ออะไรบางอย่างนะครับ อาจจะเป็นชื่อถนน ชื่อซอย ชื่อตึกอะไรก็ได้นะครับ เป็นคำเรียกนะครับ ให้ดูเครื่องหมายให้ดีๆด้วยนะครับ มันเป็นเครื่องหมายแบบขีดลงมาอย่างนี้สองตัวนะครับ อ่ะ แล้วก็มีอึลพัสโซนะครับ เรามาแปลกันทีละประโยคเลยนะครับ อย่างประโยคแรกเนี่ยนะฮะ เขาบอกว่า ยองฮวา ยองฮวาก็คือหนังใช่ไหมครับ หรือว่าภาพยนตร์นะครับ ปูซันแห่งนะ ปูซันแห่งก็คือ Train to Busan นะครับ ชื่อหนังเลยนะ Train to Busan หนังซอมบี้เนี่ยนะครับ ถูกบังคับให้ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนะครับ ปิดท้ายด้วยคำว่า พัสโซนะ พัสโซ คำนี้มาจากคำว่า โพดะนะครับ โพดะที่แปลว่ามองนะครับ แปลว่าดูนะครับ แปลว่าพบ หรือแปลว่าเห็นก็ได้ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยเราจะเลือกใช้เป็นคำว่าดูนะครับ เขาทำอะไรกับมันนะครับ เขาทำการตัดดะออกนะครับ แล้วไปผันกับไวยากรณ์บอกอดีตก็คือไวยากรณ์อัต ออต แฮต ซอโย นะครับ จุดๆๆนะฮะ วงเล็บไว้นิดนึงแล้วนะครับ แล้วครับ แล้วค่ะนะฮะ แล้วครับ แล้วค่ะ อ่ะ ต่อมานะครับ เอ่อ เดี๋ยวก่อนไปประโยคต่อมา ทวนประโยคเก่าก่อนนะ ยองฮวานะครับ แล้วก็เครื่องหมายนะครับ ผู้ซันแฮง อึลพัสโย นะครับ ได้ดูหนังนะฮะ หรือดูภาพยนตร์เรื่อง Train to Busan มา นะครับ เขาบอกว่า 이 영화는 연상호 감독의 좀비 영화예요 นะครับ อ่ะ มาดูตัวแรกกัน ตัวแรกเนี่ย เขาให้คำว่า e มานะครับ e แปลว่านี้ใช่ไหม หรือว่านี่ก็ได้นะ ระบุตำแหน่งระบุเอ่อระยะใกล้ไกลนะครับ อันนี้คำว่าใช้รวมกับคำว่ายองฮวานะครับ ก็แปลว่าหนัง หนังเรื่องนี้หรือว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับ ตามด้วยไวยากรณ์อึ้นนึ่นนะครับ อึ้นนึ่นจำได้ไหมเอ่ย อึ้นนึ่นบอกว่าคำที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยถูกบังคับให้เป็นประธานรองของประโยคหรือเป็นหัวเรื่องของประโยคนั่นเองนะนะหนังเรื่องนี้นะครับเป็นประธาน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราได้ประธานเสร็จเราไปที่หลังสุดของประโยคเลยนะครับ จะมีไวยากรณ์ตัวหนึ่งก็คือไวยากรณ์เยโย อ่ะ ไวยากรณ์ เยโยนะครับ หรือว่า อีเอโยนะครับ ใช้กับอะไร ใช้กับคำนามนะ คำนามอยู่ข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้น เยโย หรือ อีเอโย เนี่ยมันแปลว่าเป็นนะครับ หรือคือจุดจุดจุดครับค่ะ อ่า นะฮะ ก็จะได้เป็นหนังเรื่องนี้นะครับ คือยองฮวา คือหนัง หนังอะไร ชมบี ชมบีก็คือซอมบี้นะครับ หนังซอมบี้นะครับ แล้วก็มีไวยากรณ์ตัวหนึ่งนะครับ อึยนะครับ อึยอันนี้แปลว่าของนะครับ หน้าอึยเนี่ยจะเป็นคำนามนะครับ อันเนี้ยก็คือคำดกนะ คำดกแปลว่า เอ่อ ผู้กำกับนะฮะ ของผู้กำกับยอนซังโฮ อ่า ยอนซังโฮเป็นชื่อคนนะครับ ชื่อผู้กำกับนะครับ หนังภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ คือหนังซอมบี้ของผู้กำกับยอนซังโฮนะครับ อ่า ได้เรียบร้อย เรามาดูประโยคที่สามกันต่อนะครับ ประโยคที่สามบอก 이 영화는 연상호 감독이 처음으로 만든 실사 영화예요 อ่ะ อีนะครับ แปลว่านี่หรือนี้เหมือนเดิมนะครับ เว้นวรรคนะ ยองฮวานึน ยองฮวาก็หนังนะครับ หรือภาพยนตร์นะครับ เหมือนกับประโยคข้างบนเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ แล้วก็ถูกครอบไปด้วยไวยากรณ์อึ้นนึ่นนะครับ ประธานรองหรือหัวข้อนั่นเองนะ เวลาเราเจออะไรแบบนี้ให้เราตัดเป็นท่อนๆไปนะครับ เราก็จะแปลได้ว่าหนังเรื่องนี้นะครับ ยอนซังโฮคัมโดกีนะครับ 처음으로 만든 실사 영화예요 นะครับ เราสามารถแปลไล่ข้างหลังขึ้นมาได้เหมือนเดิมนะครับ แต่อาจจะต้องมีการกลับตำแหน่งนิดนึง เดี๋ยวเรามากลับพร้อมกันนะ เราไปดูข้างหลังก่อนเลยนะครับ ไวยากรณ์เยโยมาอีกแล้วนะครับ คือไวยากรณ์ e a โย หรือว่าเยโยนั่นเองนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าเป็นหรือคือจุดๆๆครับค่ะนะ คือหนังนะ ชิลซา ชิลซาก็คือ live action อ่า หนัง live action นะครับ มันดึนนะครับ มันดึนอันนี้นะครับ มาจากคำว่ามันดืดะนะครับ มันดืดะแปลว่าทำหรือสร้างนะครับ เขาไปทำอะไรกับคำนี้ก็คือตัดดะแล้วใช้ไวยากรณ์อือนีอึนนะครับ ขยายเข้าไปนะครับ ขยายคำกริยานะครับ นีอึนเนี่ยพอมันมาเจอกับอือนีอึนเนี่ยก็เลยถูกตัดไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เอานีอึนมาใส่แทนนะกลายเป็นคำว่ามันดึนนะ เพราะฉะนั้นมันดึนเนี่ยมันก็เลยแปลว่าที่ทำนะครับ เออ คือหนัง live action ที่ทำนะครับ อือโร อือโรเป็นไวยากรณ์บอกวิธีการหรือว่าบอกทิศทางใช่ไหม อือโรแปลว่าโดยหรือทาง นะครับ อันนี้เราจะใช้ความหมายที่เป็นโดยนะครับ บอกวิธีการนะว่า คือหนัง Live Action ที่ทำโดย 처음 처음แปลว่าครั้งแรกนะครับ โดยเป็นครั้งแรกของใครของ 감독이 เอ่อ 감독이ก็คือผู้กำกับนะครับ แต่ว่าผู้กำกับคนนี้นะครับ ถูกบังคับไปด้วยประธานใหญ่ของประโยค อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถสลับแปลได้ตรงนี้ว่า ผู้กำกับยอนซังโฮเนี่ยในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็คือหนังที่ทำขึ้นมาเป็นครั้งแรกเลย อ่า เป็นหนังที่ทำแบบ Live Action เป็นครั้งแรก ประโยคต่อมาเขาบอกต่อว่า 이 감독은 이 영화를 만들기 전에는 항상 애니메이션을 만들었어요 นะครับ มาเหมือนเดิม 이 มาอีกแล้วนะครับ 이 นี่หรือว่านี้นะครับ 감독은นะ 감독ก็คือผู้กำกับนะฮะ ผู้กำกับคนนี้ถูกบังคับให้เป็นประธานรองนะครับ 이 영화를นะครับ 이 มาอีกแล้ว นี้หรือว่านี่ใช่ไหม 영화ก็คือหนังนะครับ หนังเรื่องนี้นะครับ หรือว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ถูกทำให้เป็นกรรมของประโยคนะครับ 만들기 전에นะครับ อ่ะ คำนี้ก็มาจากคำว่า 만들다นะครับ ที่แปลว่าทำหรือสร้างเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วเขาทำอะไร ตัดดะนะครับ เติมไวยากรณ์ตัวใหม่เข้าไปคือกีจอนนะ กีจอนเน แปลว่าตอนก่อนจุดๆๆนะ ปกติกีจอนเนข้างหน้าเนี่ยจะเป็นคำกริยาหรือ verb นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอในข้อสอบให้เราใช้สายตานะ ตัดเลยว่าเราต้องแปลข้างหน้านี้ก่อนนะ ตอนก่อนเนี้ยทำ เอ่อ ผู้กำกับคนนี้เนี่ยนะครับ ก่อนที่จะทำหนังเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยนะ ถูกครอบไปด้วยประธานรองหรือหัวเรื่องอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะเป็นลักษณะเหมือนก้อนเล็กๆ แล้วก็มีก้อนใหญ่ๆ ครอบลงไปแบบนี้ อ่า นะฮะ ใครนึกภาพไม่ออกก็ดู อ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะ เขาบอกว่าฮังซังนะครับ ฮังซังแปลว่าตลอดนะฮะ ตลอดเวลานะครับ อะไรตลอดเวลา animation นะครับ อันนี้ทับศัพท์ภาษาอังกฤษเลยนะครับ ก็คือ animation นะครับ พวกการ์ตูนที่มันเป็นแบบใช้คอมพิวเตอร์ทำขึ้นมานะครับ ถูกบังคับให้เป็นกรรมของประโยคนะครับ 만들었어요 ฮะ คำนี้มาจากคำว่า 만들다 นะครับ ที่แปลว่าทำหรือสร้าง ยังไงต่อ ตัดดะแล้วทำให้อยู่ในรูปของไวยากรณ์บอกอดีต 었어요 นะครับ ครับค่ะ นะฮะอาจจะมีคำว่าวงเล็บแล้วไว้นิดนึงเพื่อให้รู้ว่าเอออันนี้มันจบไปแล้วนะครับแสดงว่าประโยคนี้ยาวๆเนี่ยเขาต้องการบอกว่าคุณผู้กำกับคนนี้เนี่ยนะครับก่อนที่จะมาทำหนังเรื่องนี้หรือว่าหนังซอมบี้เนี่ยนะครับเขาได้ทำหนังแอนิเมชันมาตลอดเลยนะครับเสร็จแล้วยังไงนะครับประโยคต่อมาเขาบอกว่าคือแอนิเมชัน영화들이 너무 좋아서นะครับแล้วก็มีคอมมาผมก็เลยตัดประโยคให้เรียบแล้วไอเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่บอกไปเวลามีคอมมาในข้อสอบให้ตัดเลยแล้วแปลข้างหน้าก่อนนะฮะคือแปลว่าอะไรคือแปลว่านั่นหรือว่านั้นนะครับแอนิเมชันก็หนังการ์ตูนแอนิเมชัน영화들นะ 영화ก็คือหนังนะครับหรือว่าภาพยนตร์ถูกเอามารวมกับคำว่า들อีกแล้วนะในเทปที่แล้วเพิ่งสอนไปจำได้ไหม들แปลว่าพวกอ่ามันเอามาเขียนติดกับคำว่า영화นะมันก็เลยแปลว่าพวกหนังแอนิเมชันพวกนั้นถูกบังคับให้เป็นประธานใหญ่ของประโยคเพราะฉะนั้นเราตัดก้อนนี้นะฮะเราแปลขึ้นไปนะครับหนังแอนิเมชันพวกนั้นทั้งหมดเนี่ย너무 좋아서นะครับ너무แปลว่ามากอะไรมาก좋아서มาจากคำว่า좋다นะครับที่แปลว่าดีหรือชอบนะครับแต่ว่าในที่นี้เราจะเลือกใช้เป็นคำว่าดีนะครับตัดดะแล้วตามด้วยไวยากรณ์ r o h e s o นะครับ r o h e s o แปลว่าเพราะหรือแล้วใช้บอกอะไรบอกเหตุผลหรือลำดับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับอันนี้เนี่ยไม่ได้บอกลำดับเหตุการณ์นะเขาบอกเหตุผลนะครับเราก็จะแปลได้ว่าหนังภาพยนตร์แอนิเมชันพวกนั้นเนี่ยเพราะว่ามันดีมากนะครับดีมากๆเลย 이번엔 새로운 영화에 대해서 기대를 많이 했어요 นะ 이번แปลว่าครั้งนี้นะมันเป็นเหมือนช่วงระยะเวลาก็เลยใช้ไวยากรณ์ A เข้าไปนะ A ที่แปลว่าที่ตอนเมื่อละนะครับอันนี้เราจะใช้เป็นคำว่าตอนนะเป็นการบอกช่วงเวลาเนาะตอนครั้งนี้หรือว่าในครั้งนี้เนี่ย새로운นะครับ 새로운คำนี้มาจากคำว่า새롭다นะครับ새롭다แปลว่าใหม่ตัดดะนะเปลี่ยนพีอึบให้กลายเป็นอูนะครับแล้วค่อยตามด้วยไวยากรณ์นีอึนเข้าไปนะครับที่แปลว่าที่เป็นการขยายเนาะที่ใหม่นะครับในครั้งนี้ที่ใหม่อะไรที่ใหม่ยองฮวายองฮวาก็คือหนังหนังนะฮะเป็นบอกตำแหน่งนะฮะหรือสถานที่อันนี้ก็เลยใช้เป็นคำว่าที่นะที่ในหนังใหม่แบบเนี้ยแทเฮซอนะครับแทเฮซออันเนี้ยนะครับก็มาจากแทฮาดะนะครับแทฮาดะแปลว่าเกี่ยวกับหรือว่าการเผชิญหน้า เปลี่ยนฮาดะนะครับ แล้วก็ลงท้ายเป็นแฮซอนะครับ ที่แปลว่าเพราะหรือแล้วนะครับ ไวยากรณ์เดียวกับเมื่อสักครู่นี้ที่เรียนไปนะครับ แล้วก็ตัดเลยนะครับ ก็จะแปลว่าในตอนนี้เองหรือว่าในครั้งนี้เองนะครับ ก็มันเป็นการ เอ่อ ทำหนังที่เกี่ยวขึ้นกับสิ่งใหม่ใช่ไหมครับ เป็นการทำแหวกแนวออกมาจากเดิมที่เขาเคยทำจากแอนิเมชันมาใช่ไหม 기대를 많이 했어요 기대คำนี้นะครับ มาจากคำว่า 기대 ที่แปลว่าคาดหวังนะครับ ความคาดหวังนะครับ ถูกทำให้เป็นกรรมนะครับ คาดหวังทำไม มานี่ มานี่แปลว่ามากนะครับ หรือว่าเยอะ 했어요 했어요 ก็คือ ฮาดะ นะครับ ที่แปลว่าทำ เปลี่ยน ฮาดะ ให้เป็นรูปอดีตนะครับ แล้วครับค่ะ อ่า นะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้เอาให้เข้าใจง่ายๆ ก็จะแปลว่า และเพราะว่ามันเป็นหนังที่เป็นประเภทใหม่ในครั้งนี้เนี่ย ก็เลยมีความคาดหวังนะ ก็เลยรู้สึกคาดหวังมากขึ้นไปอีกนะครับ 저는 원래 좀비 영화를 좋아하지 않아요 นะครับ เขาบอกว่าผมหรือฉันนะ เป็นประธานนะคะของประโยค ผมหรือฉันเนี่ยนะครับ 원래นะครับ 원래แปลว่าแต่เดิมหรือเดิมที อ่า แต่เดิมหรือเดิมที ชุมบี ชมบีมาจากซอมบี้นะครับ ยองฮวา หนังนะครับ ถูกบังคับให้เป็นกรรมทั้งประโยคเลยตัดนะครับ ตัวของฉันเนี่ยนะครับ เดิมทีเนี่ยหนังซอมบี้ โชวาฮาจิอันไนโอนะครับ มาจากคำว่าโชวาฮาดะนะครับ โชวาฮาดะแปลว่าชอบนะครับ ตัดดะเติมไวยากรณ์ตัวหนึ่งเข้าไปก็คือจีอันนะครับ จีอันที่แปลว่าไม่ จุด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 นะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วยไวยากรณ์จบประโยคแบบสุภาพ R O H U นะครับ อ่า ก็จะแปลว่าอะไรนะครับ ผมหรือฉันเนี่ย เพราะว่า เอ่อ เดิมทีแล้วเนี่ยไม่ค่อยชอบหนังซอมบี้นะครับ คือรอนเด แต่ทว่า อียองฮวานึนนะฮะ อีก็นี้หรือนี่นะครับ ยองฮวาหนังนะครับ หนังอันนี้นะครับ ถูกบังคับให้เป็นประธานรองหรือหัวเรื่องของประโยคนะครับ ช่องไม่ ช่องไม่แปลว่าจริงๆนะครับ อะไรจริงๆ เชมีอิซัสโยนะครับ อ่ะ มาจากคำว่าเชมีอิตะนะครับ ที่แปลว่าสนุกสนาน ทำอะไรเอ่ยนะครับ ตัดดะแล้วก็ผันให้อยู่ในรูปอดีตก็คือ 었어요นะครับ ครับค่ะ เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นประโยคข้างล่างสุดก็คือ 그런데 이 영화는 정말 재미있었어요 ก็คือ แต่ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันช่างสนุกจริงๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นการพูดถึงเหตุการณ์ที่จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฝึกพูดตามคนเกาหลีเขาดูนะครับ เริ่มจากผู้หญิงก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปฟังผู้ชายพูดอาจจะเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ ใครที่ยังพูดไม่คล่องก็ลองพูดตามดูนะครับ
Story number two.
영화.
Movies.
영화 부산행을 봤어요. 이 영화는 연상호 감독의 좀비 영화예요. 이 영화는 연상호 감독이 처음으로 만든 실사 영화예요. 이 감독은 이 영화를 만들기 전에는 항상 애니메이션을 만들었어요. 그 애니메이션 영화들이 너무 좋아서 이번에 새로운 영화에 대해서 기대를 많이 했어요. 저는 원래 좀비 영화를 좋아하지 않아요. 그런데 이 영화는 정말 재미있었어요.
영화 부산행을 봤어요. 이 영화는 연상호 감독의 좀비 영화예요. 이 영화는 연상호 감독이 처음으로 만든 실사 영화예요. 이 감독은 이 영화를 만들기 전에는 항상 애니메이션을 만들었어요. 그 애니메이션 영화들이 너무 좋아서 이번에 새로운 영화에 대해서 기대를 많이 했어요. 저는 원래 좀비 영화를 좋아하지 않아요. 그런데 이 영화는 정말 재미있었어요.
Vocabulary. 영화, 영화, 보다, 보다, 감독, 감독, 좀비, 좀비, 처음으로, 처음으로, 만들다, 만들다, 실사, 실사, 전, 전, 항상, 항상, 좋다, 좋다, 새롭다, 새롭다, 기대하다, 기대하다, 정말, 정말, 재미있다, 재미있다.